และนี่ก็คือเครื่องทำน้ำแข็งใสรุ่น ICE-303 ตัวนี้จะมาพร้อมกล่องอะคริลิกใสสำหรับใส่และโชว์น้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลย และตัวนี้จะมาพร้อมใบมีดคู่ทำความเร็วรอบไปถึง 1,400 รอบต่อนาที และมาพร้อมสายน้ำทิ้งให้แบบนี้เลย และตัวนี้จะมาพร้อมฝาเปิดปิดให้แบบนี้เลยครับ จากนั้นก็เปิดสวิตช์ทำงานเครื่องได้เลยครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ตัดการทำงานให้แบบอัตโนมัติด้วย เมื่อพร้อมแล้วเราก็นำน้ำแข็งใส่ลงไปได้เลยครับ ตัวนี้สามารถจุได้เยอะมากๆเลย ผมขอบอกทำงานเครื่องได้เลย น้ำแข็งก็จะออกมาแบบนี้เลยครับ ตัวเครื่องจะผลิตจากสแตนเลสเกรด food grade ทั้งตัวไม่เป็นสนิมแน่นอน และให้กำลังมอเตอร์มาถึง 350 วัตต์กำลังการผลิตจะสูงถึง 150 กิโลกรัมต่อชั่วโมง สามารถทำงานได้แบบต่อเนื่องเลย ใช้งานง่ายมากๆ นำไปทำขายก็คุ้มสุดๆ ตัวนี้ผมขอบอก เมื่อเสร็จแล้วก็กดปิดเครื่องก็จะได้น้ำแข็งใสแบบนี้เลย จากนั้นก็เปิดดูข้างในได้เลยครับ นี่เดี๋ยวผมตักออกมาโชว์ให้ดูว่าละเอียดขนาดไหนดูเอา นี่ เดี๋ยวเราไปทำน้ำแข็งใสกันเลย จากนั้นก็ราดน้ำแดงให้เรียบร้อย ราดนมข้นเข้าไป น่ากินสุดๆไปเลย จากนั้นก็ปักช้อนพร้อมขายได้เลยครับ นี่ น่ากินสุดๆ ซึ่งถ้าหากใครสนใจเครื่องทำน้ำแข็งใสตัวนี้สามารถทักหาเราได้เลยที่ Samurai Kitchenware แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย